สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oh mylife by Sairung นะคะ วันนี้นะคะมีข่าวสารดีๆมาอัปเดตค่ะ เมื่อวันที่ 25 มีนาคมนะคะ ที่เราลงทะเบียนนะคะ ขอคืนเงินประกันไฟฟ้า ทั้งการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อยากทราบกันไหมคะว่าเราจะได้เงินคืนกันตอนไหน เดี๋ยววันนี้นะคะมีวิธีแจ้งให้ทุกคนได้ทราบนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ หลังจากที่การไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ ได้ ทำการคืนเงินค่าประกันไฟฟ้าให้กับทุกคนเมื่อวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ทางไฟฟ้าเขาก็จะเริ่มคืนเงินให้แก่ผู้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ ก็วันนี้เราสามารถตรวจสอบได้แล้วค่ะว่าเงินเราจะได้คืนวันไหนนะคะ ก็เข้าไปตรวจสอบได้นะคะ ทั้งการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเลย ตามหน้าเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวทางช่องจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ การไฟฟ้านครหลวงก็ จะมีหน้าเว็บไซต์นะคะ ให้เรากรอกข้อมูลไปตาม ที่เขาได้ระบุไว้นะคะ ส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็เช่นเดียวกันค่ะ มีตารางนะคะ ให้เรากรอกข้อมูลอยู่ 2 ช่องค่ะ แล้วก็ตรวจสอบ ก็เขาก็จะขึ้นมาให้เลยค่ะว่าเราจะได้รับเงินตอนไหนหรืออยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ ก็ลองดูนะคะ เผื่อเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ที่กำลังรอเงินประกันคืนอยู่นะคะ วันนี้ก็ทางช่องก็มีข่าวสารดีๆมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบนะคะ อัปเดตเนาะ เผื่อ ใครที่อยากตรวจสอบตัวเองนะคะ วันนี้นะคะถ้ามีข่าวสารอะไรอัปเดตทางช่องจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีนะคะ